กินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี มิติใหม่แห่งการดูแลผิว สวยด้วยคาโนส
ให้ให้ให้เอาเร็ว
ผู้หญิงทำมาหากิน
เอาของจริงเลยเหรอ
ของจริงสิคะนี่นี่นี่คนนี้เต้นเก่งอ่ะคุณแม่
เก่งจัง
หน่อยค่ะอุดหนุน
เจ๊เก่งกว่าตั้งเยอะ
ซื้อไหมคะซื้อไหมคะอุดหนุนหน่อย
ไอ้หนูหนู
ทุกอย่าง
ไปขายที่อื่นไปขายที่อื่นไปขายที่อื่น
ซื้อไหมคะซื้อไหมคะ จับไข่แข็งปังไหม
นี่ ดูคิดอยู่
อะไรเนี่ยขายอะไรของเธอ
ขายเทพสุนารีขายลูกหยีแล้วก็ขายลูกเหม็นค่ะ
เรากินไม่เป็น
กินฉันกินไม่เป็นหรอกของแบบเนี้ยฉันกินเป็นแต่มากระรอกมากระรอก
ก็นี่ไงก็มาแล้วไงก็ลองหน่อยสิ
หนู
เอ้ยอุ๊ยจ้า
หนูหน้าคุ้นๆนะลูก
เธอ
หนูชื่อตั๊กสิริพรอยู่ยอดใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นี่ใหม่ดาวิกาใหม่ดาวิกา คุณนุ้นหน่อย
หนู
เร็วๆพี่ผมมันหนักมากเลยพี่
เดี๋ยวหนูเอามันออกหนูเอามันออก เอามันออกแหม สิริพรอยู่ยอดค่ะ
ปลอมตัวมาไหมปลอมตัวมาไหม
ฮะ
ปลอมตัวมามาไหม
โอ้อายอ่ะตอนนี้ต้องหาจ็อบหาอะไรพิเศษอ่ะ
เราทักทายคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะนี่คือรายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ถามนิดนึงนะคะในฐานะที่เป็นนักร้องนักแสดงเนี่ยแล้วเรามีอีกอาชีพหนึ่งเรามาค้าขายแรกๆอ่ะรู้สึกเขินไหม
อายอายก่อน
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไม่จริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ตอนแรกก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแต่พอพอพอเดินแล้วคุณแม่มีความรู้สึกเฮ้ยมันสนุกก็เลยสนุกกับมัน
หนูก็เหมือนกันค่ะเหมือนตอนแรกไม่ได้อายแต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะจะทำอะไรยังไงมากกว่าเพราะว่าเรามันไม่ใช่อาชีพที่เรา
ไม่รู้จะ
แต่แต่แต่หนูหนูรู้สึกสนุกกับมันนะเพราะว่าไอ้หนูคุ้นชินกับการขายอยู่แล้วคุณแม่หนูอาย
น่าชอบจังเลยยืนอยู่ตรงเสาพยายามดึงพยายามดึงออกมาก็ไม่ออกมา
ไอ้คุณแม่ถามแบบนี้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นอาชีพครูทำมาหากินทุกอย่างจนถึงปัจจุบันนี้เกษียณแล้วนะยังทำอยู่แล้วก็ขายซาลาเปาอยู่ที่สุพรรณบุรีอร่อยมากมีเอกลักษณ์คือรสเต่าสีชมพู ต้องบอกเลยว่านี่ขอต้อนรับรสเต่าสีชมพูจากสุพรรณนะคะครูมนัสจ้า
ครับ
รสรส มีอายุเท่าไหร่แล้วคะรถคันนี้
ก็เจ็ดสิบปีครับสองสองสี่เก้าสี่
แล้วครูล่ะอายุเท่าไหร่
ก็เท่ากันนะสอง
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียว
จะขับได้อยู่ไหมคะ
ขับได้ครับเคยไปไกลๆแล้วภูเก็ตหาดใหญ่ แล้วก็ไปเชียงใหม่ด้วย
เขาไปไหวเหรอคะครู
ไปเรื่อยๆครับ
ได้มันมายังไงครูขาคันนี้
ก็มาเจอที่กรุงเทพเขาจะขายเพราะว่าเขาจะไม่ขับแล้วแหละก็ตกลงกันก็ แปดพัน บาทนะ
สมัยนั้นเหรอคะครู
ก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อยู่มา สามสิบสาม ปีแล้วครับ
แม่ดูไอ้ที่เปิดเปิดอะที่เปิดเขาอะไม่เคยเห็นแบบนี้
แรงๆหน่อย
ไม่กล้าเปิดเหรอคุณแม่
กลัวติดมือมา
ไม่เป็นไรค่ะครูเดี๋ยวเปิด ครูขาถามครูหน่อยครูสอนวิชาอะไรคะคุณครู
ก็ปีสองพันเจ็ดสอนทุกวิชา เพราะสมัยนั้นครูคนเดียวประจำชั้นเลย
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนสุพรรณภูมิครับ
อยู่ที่สุพรรณเลย
ที่พี่ตูนบอดี้สแลมจบ
สอนพี่ตูนด้วยป่ะ
ก็เป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
ตอนปอะไรคะ
ก็ปห้าปหก
แล้วแล้วไปมายังไงครูถึงมาขายซาลาเปาได้
ก็เกษียณแล้วผมเป็นคนชอบทานซาลาเปา อ่าก็ไปเรียน
ไปเรียนทำ
ไปเรียนทำเลยเหรอ
ไปเรียนทำ
ครูขาถ้าถ้าครูเกษียณแล้วอยู่เฉยๆได้ไหม
ก็อยู่เฉยๆเพื่อนๆอยู่ก็เหงาบ้างไม่สบายบ้างไม่แข็งแรง เราก็เลยต้องทำงานดีกว่า
ครูมีครูมีครอบครัวไหม
มีครับมี
มีลูก
ลูกหนึ่งคนสิบอายุสิบสามขวบ
อ๋อเพิ่งมีเหรอ
เพิ่งมี
ครูมีลูกตอนอายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบห้าครับ
ทำไมน้ำเชื่อมันเพิ่งทำงานตอนนั้นเหรอครูขา
ก็ก็คงเขาคงเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่ามันไม่เชื้อไม่แข็งแรงตอนหลังนี่มาแข็งแรงตอนนั้น
ใช้สมองเยอะ ใช้สมองเยอะ
อายุเท่าไหร่ภรรยา
นะคะ
อายุก็ตอนนี้ห้าสิบสาม
โอ้ยตอนแข็งแรงทั้งสามีภรรยาเลยนะเนี่ย
แสดงว่าเขามีเมียเด็กนะ
อันนั้น
เตะปี๊บทุกวันเตะปี๊บทุกวัน
มาเรื่องซาลาเปาดีกว่านะ
เรื่องซาลาเปาดีกว่าพี่สุเห็นด้วยเห็นด้วย
ไส้อะไรบ้าง
มีทั้งหมดหกไส้ครับ
อะไรบ้างครับ
อันนี้หมูสับหมูแดงหน่อไม้ถั่วดำขีเอ่อถั่วเหลืองและครีมครับ
โอ้
หกไส้
อันอื่นยังพอคุ้นนะพี่สุขา
แต่ไอ้หน่อไม้
เนี่ยไม่เคยไม่เคยเห็นครูคิดได้ยังไง
มันก็ทำก็มันเป็นไส้แบบไส้คนหากินยากเราต้องทำ
ใช่ทำวันหนึ่งเยอะไหมคะ
สี่ร้อยห้าสิบลูก แต่มันขายได้เกินกว่านั้นแต่เราทำแค่นี้
ทำไม่ไหว
มีแรงเท่านี้
ครับเพราะว่าขายวันหนึ่งเนี้ยประมาณชั่วโมงครึ่งก็หมดแล้ว
คุยปะเนี่ยคุยปะเนี่ย
ไวไวสุดเมื่อสองสามวันก็สี่สิบนาทีสี่ร้อยห้าสิบลูกรถนี่ยังไม่ทันจอดมีคนมารอแล้วก็มี
นี่ครูจะจอดไว้อย่างนี้ทุกคนรู้เลย
ลูกค้าประจำ
นี่
เขาจะรู้เลย
นี่
จอดอยู่ตรงไหนคะของสุพรรณ
หน้าผมขายบนฟุตบาทเลยหน้าวัดใหม่สุวรรณภูมิ
คิดไหมว่าขายดีเป็นเพราะรถคันนี้ด้วย
เออนี่ signature ของครู
ก็ก็ก็จริงฮะเพราะว่าบางทีเขาไปจากกรุงเทพบ้างมาจากเชียงใหม่บ้างแล้วเขาเห็นรถเขาก็มาดูผมบอกดูตามสบายดูเสร็จเขาก็มาอุดหนุน บอกไม่ได้คิดจะมาซื้อซาลาเปาหรอกแต่เห็นรถ ผมบอกขอบคุณครับขอบคุณ
แต่พอกินแล้วเขาก็จะติดใจ
แล้วกลับมาใหม่กลับมาใหม่
ครูคะหนูไม่เคยเห็นเลยว่าขั้นตอนการทำไม่ไส้ไส้หน่อไม้
ครูผัดให้ดูได้ไหมคะ
ดูหน่อยได้
ได้ครับตอนแรกก็ใส่กระเทียมเจียวนี่
ครูมีผู้ช่วยไหมคะ
ก็มีเพื่อนร่วมงานหนึ่งคนสมาชิกข้างบ้านนะ
เอามาช่วยกัน
เอามาช่วยกัน อันนี้หมูหมูครับใส่หมูด้วยหมูสับผัดหมูเสร็จนะก็ใส่เห็ดหอม
สักคนไหมครู
อ๋อก็แค่นี้ก็พอแล้ว
ไฮถามใหม่ลูกหรือเมียอีกคน
แล้วเมียไม่เอาแล้ว
ในระหว่างในระหว่างผัดหนูขออนุญาตชิมไส้
ได้เลย
พี่ตั๊กจ๋ามีแบบที่นึ่งแล้วพี่ตั๊กเอาจุ่มสีฟ้ามาที่อยากอยากชิมไส้ครีม
ไส้หน่อไม้ให้อันเด็ดได้เพื่อน
หน่อไม้ครูก็ผัดรวมกันไปได้เลย
ผัดได้เลยก็มีใส่พริกไทยนะฮะ
ค่ะตามด้วยพริกไทย
พริกไทย
จะได้หอมนะครู
ครับพริกไทย
ขายลูกละกี่ตังค์
ลูกละสิบสองบาท
เท่ากันหมด
ครับแล้วก็น้ำตาลทราย
โอเค
ซอสปรุงรสนะฮะซอสปรุงรส
ตวงไหมตวงไหม
ครูหนูเห็นมีน้ำมันงาด้วยเหรอ
น้ำมันงาใส่เพื่อให้มันหอม
มันหอม
อันนี้น้ำมันหอยครับ
อันนั้นน้ำมันหอยนะ
แป้งนุ่มมากกัดคำแรกก็ได้เห็นไส้แล้วอ่ะ
คุณแม่
แป้งนุ่มจริงคุณแม่
แป้งบางมาก
บางบาง
ไส้เยอะมาก
ครับ
ครูได้ข่าวว่าครูเนี่ยเป็นคนที่ขยันมากเอาตั้งแต่เด็กเลยทำอะไรบ้างดีกว่าครู
พักให้ครูมนัสนึกแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าทำงานเยอะจริงๆค่ะช่วงหน้ามาฟังความขยันของคุณครูกัน
เขาว่าภาพน่าจะเป็นชีวิตในชุมชนของนนทบุรีมีตลาดมีโบสถ์
ว้าว
โอ้
สุดยอดเลยป๋า
แหม่มสุดยอด artwork ใช่ไหม
ใช่
ผมสุดยอดของชุดแหม่มนะ
ทำไมอ่ะ
ทั้ง street ข้างบนนะทั้ง street style ข้างล่างด้วย sneaker G plus เข้ากับชุดแหม่มเลยอ่ะ
พอป๋าบอกจะพามาชม street art I ก็ต้องแต่งตัวให้มันเข้าแต่ที่ขาดไม่ได้ I ต้องมี G plus sneaker เป็นรองเท้าคู่ใจสไตล์เราด้วย
โอ้โห G plus sneaker มีหลากสีหลากสไตล์มากเลย
ใช่คุณผู้ชมอยากจะเลือกใส่แบบไหนมีเลยหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นชุดไปเที่ยวชุดออกกำลังกายมันเข้าไปหมดเลยแล้วก็ทุกเพศทุกวัยด้วยนะ
แล้วหลานผมนะแบบเป็นในออลิเวอร์นะ
เป็นไง
มี G plus Junior
และยิ่งบ้านเรานะอากาศร้อนแบบนี้ผ้าใบใส่แล้วโหมันอยู่ยากอ่ะมันมีกลิ่นอับชื้นทีนี้กลิ่นก็มาสิ
แหม่มพูดถึงกลิ่นนะเพราะว่า
ค่ะ
G plus sneaker ออกแบบแผ่นโอโซไนท์
เป็นแผ่นที่ไม่ดูดซึมกลิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ากลิ่นอับชื้นขนาดไหนก็ตามใส่นานแค่ไหนก็ตาม G plus sneaker เอาอยู่ไม่มีกลิ่นนี่คือจุดเด่นของ G plus sneaker ที่เราชอบอีกข้อหนึ่ง
ถ้างั้นเทคโนโลยีเขาต้องเจ๋งมากเลยถ้าเขาจะคิดแบบนี้เพราะว่าเขาคิดให้สำหรับคนไทยด้วย
ถ้านึกถึงรองเท้าผ้าใบคู่แรกหรือคู่ไหนๆของคุณให้นึกถึง G plus sneaker ค่ะ
ถ้าจะสั่งหรือดูแบบหรือดูข้อมูล
ค่ะ
เช็ค Facebook Page G plus Sneaker
โทรที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หก สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ถึง ห้า แล้วก็กดหนึ่งด้วยค่ะ
G Plus Sneaker Unlock Your Style ปลดปล่อยความท้าทายกับตัวเอง
ปลดปล่อยความท้าทายในตัวคุณค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส ปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน
ได้ข่าวว่าครูเนี่ยเป็นคนที่ขยันมาก เอาตั้งแต่เด็กเลยทำอะไรบ้างดีกว่าครู
คือตอนประมาณ สิบ ขวบอยู่ป สี่ ก็ไปขายอันนี้น้ำมันงาครับน้ำมันงา
ให้มันหอม
ก็ก็ไปขายห่อหมก ตั้งแต่ตีหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงก่อนไปโรงเรียนเพราะแม่ทำขายก็ไปเดินตามตามบ้าน
ขายอะไรอีกบ้างครูจ๋า
แล้ว ก็อยู่อยู่ระหว่างขึ้นมัธยม
นี่เสร็จแล้ว
จะขายแล้วถ้าเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปเป็นกระเป๋ารถเมล์สองแถวเนี่ย เรียกสุพรรณจังหวัดอู่ทองอะไรเงี้ยเป็นกระเป๋ารถเมล์เสาร์อาทิตย์ก็จะได้วันละสิบบาท แล้วเราได้ขึ้นรถฟรีเวลาเราไปโรงเรียน
เราก็ชอบเลย
ไปโรงเรียนก็ขึ้นรถฟรี
นะคุณเนาะ
ก็ไปรถฟรีอันนี้ต้องต้องหน่อไม้เนี่ย เราชั่งไม่ได้ทุกไส้เนี่ยเราชั่งหมดทุกไส้เลยหมูสับหมูแดงแต่หน่อไม้นี่เราตักตาม ความถนัดเลยครับ
ครูพิถีพิถันมากค่ะในในทุกไส้ค่ะพี่ตั๊กขาครูจะชั่งน้ำหนัก
ชั่งหมดทุกลูก
เพื่อที่จะให้ปริมาณและน้ำหนักมันเสถียรเท่ากันหมดแต่สำหรับไส้หน่อไม้เป็นไส้เดียวที่ครูบอกว่าไม่สามารถชั่งได้
ชั่งได้ใส่ให้มาก
เอาตาม
จนกว่าจะห่อไม่ได้
เอาตามความเหมาะสมนะครูเนาะ
ครับ
พวกเราเป็นนักร้องอ่ะรู้ไหมครูเคยขายเทปเลยนะ
คือขายเทปในปีสองพันยี่สิบสี่ก็เราอยากฟังเทปซื้อแล้วมันแพงเราก็เลยไปซื้อเทปมาขายดีกว่าซื้อบ้านหม้อ หรือซอยเท็กซัส
บ้านหม้อด้วยเหรอ
ยังไม่มีเทป
บ้านหม้อด้วยเหรอ
เอ๊ะทำไมเดี๋ยวเดี๋ยว มันทำเกินมาอันนึงอะ
ครูใส่รูนึงไปสองนิ้วเลย
ครูคะใส่ไส้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
คุณผู้ชมรู้ไหมครูขับรถเต่าสีชมพูอันนี้จากสุพรรณมาถึงรายการเรานะคะครูออกจากสุพรรณกี่โมง
อ่าตีสองครึ่ง
แล้วเดี๋ยวขับกลับไหวไหม
ไหวฮะ
แสดงว่าคนในคนในสุพรรณนี่รู้จักครูหมดเลย
ก็รู้จักครับเพราะว่าผมสอนโรงเรียนในเมือง สอนมาสามสิบเจ็ดปี
เห็นรถสีชมพูนี่ก็รู้เลยนะ
เป็นครูประจำชั้นด้วยผู้ปกครองต้องรู้อ่ะโอ้ ใช่นี่อันนี้ได้ไหมคะครูขา
ผ่านไหมคะ
อย่างนี้พอได้ไหมคะ
ก็ได้ฮะได้
ครูภูมิใจอะไรที่สุดในอาชีพครู
คือภูมิใจอาชีพครูคือได้อยู่ใกล้กับเด็กเอาใจใส่เด็กนักเรียนเพราะฉะนั้นผมจำได้ว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งผู้หญิงมาเกาะข้างโต๊ะผมตอนเช้าๆทุกเช้าผมเอ๊ะครูคะครูทานข้าวยังบอกเอ๊ะทำไมอ่ะก็ครูก็ทานแล้วที่ครูมายังเรียนครูก็ต้องทานอ่ะบอกหนูยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
โอ้ย
ครูก็ต้องไปหาข้าวที่โรงอาหารให้เขาทาน
โอ้
แล้ววันว่างๆเสาร์อาทิตย์หรือตอนเย็นเราไปบ้านเขา ปรากฏว่าเขามีปัญหาระหว่างคุณพ่อคุณแม่ มีปัญหากันเรื่อยเช้าก็มาส่งแต่เช้าไม่ได้ทำอะไรกินเลย เราก็ต้องพาเด็กไปกิน คือเราต้องดูแล
ได้ดูแลไปจนถึงบ้านเขาด้วย
ครับแล้วบางทีเด็ก เข้าไป ท้องเสียคือเราก็บอกไม่ต้องนั่น
รถกระโปรง
ครูเนี่ยนะก็อยู่ก็ขี่รถเหมือนกัน ครูนี่ก็ขี่รถ
พูดกันเลยเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยว
บอกนี่ครูขี่รถนะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็อายุสี่สิบกว่าเขาก็ยังมาทัก เขาบอกครูครับ ที่ครูเคยพาผมไปส่งบ้านที่ผมท้องเสียแล้วครูอาบน้ำให้อะไรให้อย่างเงี้ย
ครูคะอาภพรเด็กหญิงอาภพรมาหาครู
ค่ะ ครูก็หนูขี้ล้นเกง
เดี๋ยวก็ถูกดำครอบ เดี๋ยวถูกดำครอบหัวเลย คุณชอบเล่นกลด้วยไง คือให้เด็กเนี้ยสนใจก่อนจะเข้าบทเรียน
จริงเหรอคุณชอบเล่นกลเหรอ
ชอบเล่นกล
คุณเล่นกลอะไร
อะไรไปไปไป
นิ้วขาด
เฮ้ย
นิ้วขาด นิ้วขาด
มีมีไหม
มันมีอุปกรณ์ ขอยืมผมเส้นหนึ่ง
เอาผมเอาเอาผมนี่นี่นี่ดู
เด็กก็ชอบ
แค่นี้เนาะเด็กเนาะหลอกง่ายจะตาย
ครูคือไอดอลของพวกเรา เราต้องเราต้องการมีครูแบบนี้
ใช่เราต้องการมีครูแบบนี้
งั้นงั้นเราต้องไปกระทรวงศึกษา
หนูจะไปหนูจะไปไฟให้ครู
ไม่ใช่ไปขายซาลาเปา
ครูคะได้ไหมคะผ่านไหมคะ
อ๋อนี่ได้ฮะได้อย่างนี้นะครับ เลิกเลิกจากงานนี้เลยแล้วไปขายซาลาเปา
คืออันนี้ผ่านใช่ไหมครูขา
เออทำดีใช้ได้
อันนี้ผ่านอันนี้ไม่ผ่านอย่างนี้
อันนี้ show ไง show ว่าถ้าอย่างนี้แสดงว่าไส้เยอะ
ไม่ดี
ไส้บางทีลูกค้าบอกไม่เอาไม่สวยเราบอกไม่สวยแต่ไส้เยอะ
เออ
อยากเป็นคนวัยเจ็ดสิบแล้วอารมณ์ดีเหมือนครูไหมเราอยากเป็นแบบนั้นจริงๆวันนี้ครูเป็นอีก อีกหนึ่งครั้งที่ได้ถ่ายทอดสิ่งที่เราไม่เคยเห็นได้ถ่ายทอดความสุขให้เราถึงแม้จะเกษียณแล้วครูก็ยังเป็นครูวันนี้ขอบคุณครูมนัสมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แวะไปคุณผู้ชมค่ะที่สุพรรณทุกคนรู้จักครูมนัสซาลาเปารถคันนี้สีชมพู
จอดอยู่ข้างๆวัด
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมินะคะในในเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
คุณผู้ชมไปแบบไปเร็วๆด้วยนะเพราะว่าหมดเร็วจอดปุ๊บหายเลย
หายเลยหายเร็วหมดเร็ว
เอออ่ะช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนบอกเลยคนนี้ก็เป็นครูเหมือนกันเออแต่ว่าจะเป็นครูสอนเรื่องอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B
ขอต้อนรับบอสเชนค่ะ
สวัสดีครับ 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 ต้องบอกว่าวันนี้ดีใจมากแล้วก็มามาเหมือนว่าแบ่งบุญด้วยแล้วกันเนอะเพราะว่าหล่อทงหล่อทองอะไรเรียบร้อยคือเป็นความตั้งใจครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยตอนที่แบบว่าเจอวิกฤตอาหารเสริมเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะไม่รอดแล้วนะครับแต่ว่าคนไทยยังเอ็นดูฮะก็ช่วยกันอุดหนุนจนฟื้นขึ้นมาเราก็เลยตั้งจิตเนี่ยจะสร้างเอ่อเหมือนเป็นเทวาลัยเนี่ยให้ประชาชนไปใช้เป็นสาธารณะเลยก็จะเป็นทั้งใช่มีสวนสาธารณะมีบ่อปลามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วใครอยากเข้าไปไหว้ไหว้เลยไม่ต้องเสียเงิน
ที่ไหนอะ
อยู่ตรงสุคนธสวัสดิ์สิบเอ็ดครับ
เราเข้าไปได้แล้วหรือยัง
จริงๆต้องประมาณต้นปีหน้าครับ
พร้อมมูมากเลยนะ
อ๋อตอนนี้ก็กำลังกำลังแบบว่าเก็บงานหล่อทองนะ
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยค่ะวันนี้
วันนี้โปรโมชั่นครับผม
มาเลยมาเลย
เป็นโปรที่แบบว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้เอามาออกนะครับแต่ว่าต้องมาดูมาดูสินค้าหลักของเราก่อนนี่เลยเป็นไซส์สองเดือนนะหลายคนที่แบบว่าเป็นลูกค้าประจำมามาโดนะครับก็จะเคยเห็นกระป๋องที่กินได้เกือบเดือนแต่ในกินได้เกือบสองเดือน สองแสนมิลลิกรัมนะครับล่าสุดเนี่ยได้รับการการันตีเป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็มาเก็ตเทียเนี่ยไปถามคนไทยทั้งประเทศเลยนะถ้าจะยกให้คอลลาเจนสักหนึ่งยี่ห้อเป็นที่หนึ่งของไทยคนไทยยกให้ยี่ห้ออะไรก็ตอบว่าเป็นอามาโดคอลลาจิคอลลาเจนนะครับซึ่งเหมือนเคยนะครับต้องมาชงพิสูจน์ให้ดูในรายการนะครับเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเราตั้งใจทำจริงๆนะเราไปถามคนไทยทั้งประเทศว่าทำยังไงถึงจะยอมกินคอลลาเจนสักทีนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าชงแล้วแบบว่าเฮ้ยถ้าใสมันไม่มีสีถ้าไม่มีน้ำตาลเนี่ยเขาก็จะยอมกินเราก็เลยทำสูตรที่วันนี้ได้รับโฆษณาอนุญาตอาหารเลยนะให้พูดได้ว่าเป็นคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแล้วคือไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับยังเคยครับผมวันนี้คุณพ่อก็ยังวิ่งอยู่วันละครึ่งชั่วโมงนะฮะแต่ล้ำขึ้นด้วยการจับ heart rate แล้วตอนนี้ addict การออกกำลังกายมากพยายามเลี้ยงหัวใจให้ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบบ้างแล้วก็แผ่วลงมานะฮะก็สนุกสนานใช่ครับจนเรื่องราวดีๆเนี่ยส่งไปทั่วประเทศผมว่าแฟนๆรายการเนี่ยเหมาะกับคนนี้มากเลยคือแม่เล็กครับผมแม่เล็กเนี่ยเป็นแม่ค้าขายติ่มซำยืนขายอาหารที่ติ่มซำก้มหยิบของเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับแต่ท้ายที่สุดนะฮะทานอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกายแล้วก็กินคอลลาเจนกระป๋องสีทองของเราเนี่ยมั่นใจแล้วก็หยิบชุดที่แขวนเอาไว้ปัดฝุ่นแล้วก็มาใส่แล้วก็เต้นอีกครั้งหนึ่งครับผมนี่แหละก็เลยแบบว่าเป็นความภูมิใจของเรานะครับหรือว่าคุณแม่หลังคลอดที่คุณลูกหย่านมแล้วนะครับก็ทานได้ด้วยนะฮะใช่พอเราพร้อมปุ๊บลูกหยุดเขาเรียกอะไรนะหย่านมแล้วเราต้องนับหนึ่งใหม่กลับมาดูแลตัวเองนะครับทั้งทานอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกายแล้วก็นี่ครับกินคอลลาเจนเข้าไปนะวันนี้ลูกค้าเนี่ยไปทั่วไทยแล้วนะครับทุกสิบครัวเรือนจะมีหนึ่งครัวเรือนที่มีกระป๋องสีทองเนี่ยอยู่ที่บ้านนะฮะแล้วก็มีทั้งภาคใต้ส่งคลิปมานะทำขนมลาเอากระป๋องเป็นที่ใส่อุปกรณ์นะฮะร้านกาแฟเอากระป๋องเนี่ยไปใส่ผงกาแฟนะครับเตรียมทำขายวันนี้เรามาถึงจุดนี้แล้วรุ่นลูกก็กินได้ครับใบเฟิร์นนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีบริบูรณ์นะเปรียบเสมือนกับวัยรุ่นที่ทำงานหนักเอา โอ ที เจ้านายดุใช้งานหนักวันนี้เปิดโปรโมชั่น double คอลลาเจนดีกว่านะครับนี่เลยนะฮะ แต่ให้แค่ ห้าร้อย สายนะ หยิบมือถือดีๆนะครับ แย่งกันโทรให้ทันนะครับ หนึ่งกระป๋องเนี่ยทานได้เกือบ สอง เดือนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สอง กระป๋อง สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ต่อแรกครับ ลดไปก่อนเลยเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่อที่ สอง ครับ แถมฟรีไปเลยอีก สอง กระป๋องใหญ่ทันที เป็น สี่ กระป๋องใหญ่ที่อยู่ข้างหน้านะครับ และ ห้าร้อย สายแรกรับฟรีทันทีเป็นครีม white คอลลาเจนพัทซีทั้งหมดนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถ้าโทรทันจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเข้าที่ระวังป้ายโทรได้ครับผม ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ ขออวยพรให้แบบว่ายิงทันโทรทันนะ
โอ้ยทันนะ
เออเพราะว่าปกติเนี่ยโอ้รายการนี้ ห้าร้อย สายนี่ถือว่าดูถูกนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้อง ห้าร้อย สายจริงๆ เพราะว่าครีมเซตนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมของเรา ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นครีม white คอลลาเจนนะครับ ที่เนื้อเนี่ยนะฮะใสนะเหมือนตัวคอลลาเจนแบบชงของเราอ่านี่เพิ่งเปิดใหม่ ๆ เลยนะฮะใสอย่างนี้เลย เป็นครีมที่ใสแบบนี้เลย แล้วรวมถึงมาร์กหน้าเข้มข้นเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นคอลลาเจนแบบใสนะ แล้วมาร์กหน้าเข้าไปเนี่ยนะครับ เป็น sleeping mask ด้วยนะเออคือโบ๊ะคอลลาเจน
นอนเลยแม่
ใช่ครับ แล้วเนี่ยพอทาเข้าไปผิวเนี่ยจะชุ่มน้ำแล้วมีคอลลาเจนด้วยนะฮะ
แล้วตัวนี้
กลิ่นหอม อันนี้เป็นเซรั่มเข้มข้นเขาดูข้างที่ทากับไม่ทานะ ต่างกันเลยข้างที่ทานี่คือชุ่มน้ำแต่ข้างที่ไม่ทาก็จะแห้งๆหน่อยนะฮะ วันนี้ย้ำเลยนะครับ คุณจะได้เซ็ต double คอลลาเจนไปนะครับหนึ่งกระป๋องทานได้เกือบ สอง เดือนนะครับ ซื้อ สอง แถม สอง จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ ห้าร้อย สายแรก รับฟรีทันทีเป็นครีม white คอลลาเจนทั้งเซตแบบนี้จุกๆเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจครับ นี่ครับเหมือนเคยครับชงกี่ครั้งก็ใสเหมือนน้ำเปล่าแบบนี้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่เราตั้งใจ
วางฝั่งนี้ค่ะน้องเชน
เป็นสูตรที่เราตั้งใจ
เราไม่ทัน สองคนแย่งกัน
ผมชอบอย่างหนึ่งคือไม่รู้เป็นพ่อผมหรือเปล่าที่สร้างเทรนด์นะ ไปชงกับกาแฟดำเพราะว่าหลาย ๆ คนผู้ใหญ่ที่ติดกาแฟหลัง ๆเขาก็จะเลี่ยงกาแฟครีมเนี่ยมาเป็นกาแฟดำแล้วอันนี้มันเหมือนแบบมันเป็นภาพที่เราเคยต้องแบบว่าชงครีมเทียมชงอะไร แต่วันนี้กลายเป็นทุกคนน่ะตักผงคอลลาเจนใส่เข้าไปเออมันดู healthy แบบไม่รู้จะ health ยังไงนะฮะวันนี้นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ เงินเดือนออกเมื่อไหร่ค่อยโทรค่อยนัดรับกันก็ได้นะฮะแล้วก็ไม่มีค่าส่งด้วยนะฮะโทรมาเนี่ยบอกแค่ สาม อย่างนะ บอกแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับได้ของตรงนี้ไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โทรไปแล้วไม่รับเดี๋ยวเขาโทรกลับแป๊บเดียว
ใช่แล้ว บอกเบอร์ครั้งสุดท้ายขออวยพรให้ทุกคนสั่งเซตนี้ให้ทัน double คอลลาเจนทั้งกินทั้งทาในเซตเดียวกัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ
นี่
ดื่มง่ายนะคะไม่คาวด้วย
ครบถ้วน
แค่ ห้าร้อย สายเท่านั้นคุณผู้ชมขาบอกเลยนี่คือคอลลาเจนมหาชน
มหาชน
วันนี้ขอบคุณเชนธนาครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ในในในอนาคตเชนจะทำเป็นวัตถุมงคลอะไรให้พวกเราเอาบูชาไปไว้ที่บ้าน
ก็คงมีครับตัวเทวาลัยเนี่ยคงมีเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวนะจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้ลองแบบว่าเช่าได้เช่าแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยทำแล้วก็ลงกับเทวาลัยหมดหรือว่าถ้าแบบว่ามันเหลือจริงๆก็จะไปแบบช่วยสร้างวัดช่วยคนพิการอะไรอย่างเงี้ยร่วมบุญกันสาธุครับผม
ก็
ครับ
ก่อนจากกันนะคะเราก็มีคำคมค่ะ
จัดคำคมให้บอสด่วน
อย่าจมกับคำว่าสายเกินไป
เพราะชีวิตยังมีช่วงบ่ายรอ
อยู่
กินคอลลาเจนหน่อยพริ้วใช่ไหม
วันนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ